หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อไทบ้านท่ายมก็ต้อง ขอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งเขามาส้มเขามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะ <laughs> โอ้ยคนดังพี่น้องเอ้ยเห็นยังก็เป็นกระแสนะพี่น้องเนาะ อืมล่าสุดพี่น้องล่าสุดพี่น้องเลยนะ น้องคำหล้าเป็ดน้อยเขาไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาเป็นของขวัญให้พ่อเพิ่นซื้อก็ยังเป็นกระแสขึ้นมาพี่น้องมึงดู เออ เป็นเรื่องเป็นเล่าขึ้นมาเอามาเว้าเนาะพี่น้องเนาะเอ๊แปลกเนาะ <laughs> อืมหาว่าน้องคำหล้าเฮานั่น อืม ไปเอาเงินเอาทองกันที่อัน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นไอ้โอนมาให้เฮ็ดเพ่งเอาไปซื้อของใส่เฮียนเจ้าของมันว่าอ้าว <laughs> โอ้ยนะ โอ้ย น้องคำหล้าเพิ่นออกมาชี้แจงแล้วเนาะเออไปฟังเพิ่นไว้เจ้าน่ะเนาะ มันเป็นเงินซองครอบครัวของเพิ่นนั่นล่ะเงินส่วนตัวน้องน้ำน้ำเออแล้วก็เป็นแม่ฮักเพิ่นซอยน้ำแน่เออ น้องคำหล้าเพิ่นก็อยากให้ของดีๆนะให้กับโอ้ยครอบครัวเจ้าของเนาะแม่นบ่ มันถึกแล้วมันถึกแล้วที่น้องคำหล้าเพิ่นตัดสินใจซื้อให้พ่อให้แม่เพิ่นใส่นั่นน่ะนะ เพราะว่าเวลาไปธุระมันจะได้สะดวกสบายเออเพราะว่ามันมีกระจุกกระจิกอยู่แล้วไปหาหมดหาหมอไปธุระอันนั้นอันนี้แม่นบ่คั่นเออ อุ้ย จังซั่นแล้ว รับบ่ได้ฝ่ายตันรับบ่ได้ <laughs> ความดันขึ้นสามร้อยเลยความดันปี๊ดเลยโอ้ยเนาะแม่นบ่ อืม มันก็ซื้อย่ามนี่ล่ะเออย่ามพ่อแม่เพิ่นแข็งแรงอยู่นี่ล่ะเพิ่นจะได้ใช้ประโยชน์เนอะ เสียไปซื้อย่ามยางบ่ไหวพุ่นมันสิโอ้ยมันสิมีประโยชน์อีหยังเนาะแม่นบ่ <laughs> โอ้ยแต่ว่าก็แค่ว่าเพิ่นรับบ่ได้ซื้อพี่น้องฝ่ายนั่นเพิ่นรับบ่ได้นะอืม นั่นแล้ว ยาเลี้ยงเว้าเลี้ยงว่าว่าเงินทำพงทำเพลงบ่พอก็ยังเอาเงินมาซื้อของใส่บ้านใส่ซองว้า เว้าโดยขาดหลักฐานขาดความเป็นจริงนะ ล้วนแล้วจะเกิดจากหยังพี่น้องว่า เกิดจากอิจฉาพี่น้องความอิจฉาตาร้อนพี่น้องนะเออ หยังก็ได้เพื่อที่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะ อยู่ในฟางที่ลบนะโดยที่บ่คำนึงดอกว่าผู้ใดที่เป็นยังไงก็ตามสร้างนะ โอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้โหยอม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 อิจฉาตาร้อนมันนอนบ่หลับเด้อ <laughs> อืมเอียงยาหมอเขาไปอีกละโอ้ย นะ เรื่องเล่าข่าวเข้าเรื่องเพ่งของน้องก็สำบายใจเนาะพี่น้องเนาะไทยเฮาก็ได้เออมีแต่รอแต่เชียร์อย่างเดียวพี่น้องเนาะอืม ส่วนเรื่อง รายรับรายจ่ายยังไงนั่นน่ะเฮาบ่ขอไปยุ่งเกี่ยวพี่น้องเนาะเออผู้เพิ่นดำเนินการเพิ่นก็สิออกมาบอกดอกมาเว้าสู่ฟังดอกกระจ่างแจ้งบ่ต้องห่วงพี่น้องนะพวกเฮาสำบายใจได้รวด สำบายใจพี่น้องสำบายใจ นะ เออปล่อยให้เพิ่นพวก เพิ่นคิดลบไหนเพิ่น ตั้งข้อสงสัยกันอยู่หั่นนะเออ บ่ซั่นเพิ่นสิบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> เออ แต่ซ้ำน้องคำลาซื้อไอ้มอไซค์ซื้อเพิ่นก็ยังเอาไปเว้าเป็นประเด็นแม่นบ่คั่นเออ นั่นล่ะพี่น้อง มันมันตอนน้องซื้อเห็นบ่ซื้อที ก็ว่าเป็นทีทิปอีกแล้วดินทิปบัดว่า <laughs> โอ้ยผู้ใดที่มาเฮ็ดคอนเทนต์ซ้ำนั้นแม่นบ่เออ เอ้ยมันผมเป็นน้องคำลาผมก็บ่กล้ามาเฮ็ดได้ล่ะครับมันบ่เป็นความจริงน่ะแม่นบ่คั่น เอฟ ซี เพิ่นหน่อยคือเพิ่นหลายบัดนี้เอา เออ แล้วน้องเพิ่นก็เป็นคนมีรู้จักคนรู้จักหลายซ้ำสิมาเฮ็ดอีหยังเข้าซ้ำนั่น โอ้ยคิดได้จังไดคิดได้จังไดซะเด้เนาะฝ่ายตรงข้ามมันแม่ฝ่ายที่มาบอกมาว่าเนี่ยแม่เนะ คิดได้ยังก็สิเว้าเลยติเดี๋ยวนี้บ่ตองจังน้อยติเดี๋ยวนี้ฮะ เฮ้ยเนาะเงินบ่พี่น้องบ่เจ้าไอ้ผมก็มาเงินแห้งเลยเหรอ โอ้ย ลบก็จะลบให้เด้อเนาะบวกจังน้อยเนี่ยเห็นว่าก็ได้เออ ลบก็จะลบก็จะว่าหมดว่าเสียงฮัก <laughs> โอ้ อืม โอ้ยเงินเนาะพี่น้องเอ้ยเงินหลายเงินหลายเงินหลาย นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนเฮา นะ คันสมองมันไปทางลบแล้วเนี่ย มันก็ยากอยู่หรอกพี่น้องสิเอามาบวกขึ้นพี่น้อง อืม เพิ่นก็จะไปแต่ทางนั้นแหละเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นว่า คิดว่าสิ่งที่เจ้าของเว้าไปเจ้าของเฮ็ดไปน่ะมันถูกต้องพี่น้องในความคิดของเขาเจ้า อืม นะ ซึ่งมันก็กลับกันพี่น้อง มันกลับกันนะ ฝ่ายพวกเฮามองเบิ่งว่าเอา เนาะ เออเป็นตาเงินตัวละบ่ได้ โอ้ย ไม่เกี่ยวว่าว่าจังไดพี่น้องเนาะส่วนเฮากับมีแต่รอเชียร์เพลงน้องล่ะพี่น้อง เออรอเชียร์เพลงน้องคำลาเฮานั่นล่ะพี่น้องนะ ช่วงนี้น้องคำลาเขาก็มีการมีงานอยู่เรื่อยๆพี่น้องนะบ่ว่าจะเป็นงานดองงานหยังเออมันก็ดีพี่น้อง นะถึงว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่มันก็สร้างรายได้ได้นะมันสามารถหารายได้เข้าครอบครัวได้เนาะอืม ว่าแต่คนที่เขามาว่าให้น้องกันเพียง เฮ็ดได้ซ้ำน้องบ่เฮ็ดได้ซ้ำน้องคำลาบ่ เออ คันอยากเอาชนะน้องคำลาได้เด้อสิบอกวิธี <laughs> ผมมีวิธีอยู่ อยากจะบอกให้ พวกเจ้าน่ะหาเงินให้มันได้หลายแล้วได้ได้หลายคนน้องคำลาเขาเออ แล้วก็เห็นน้องคำลาซื้อหม้อไส้ให้พ่อบ่ คันพวกเจ้าอยากสิชนะพวกเจ้าก็ไปซื้อปิกอัพที่ล่ะ เออให้พ่อให้แม่พวกเจ้าเพิ่นจะได้ขี่ไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวน แม่นบ่กันเพิ่นสิได้สะดวกสบายนะมันก็สิบ่ดีกว่าบ่แม่นบ่ เออ หรือว่าให้น้องคำหล้าเอาเงินให้แม่ ซ้ำน้อยๆซ้ำพวกเขาก็หาให้หลายคนนั้นอีกนั่นตัว เออเขาจะเอาชนะเพิ่นไหม <laughs> เฮ้ยบ่แม่นเอาชนะแบบมา จับเอาอันนั้นเนี่ยจับเอาอันนี้เนี่ยมาเว้ามา เอ้ยหาวิธีสิล้มล้างเพิ่น <laughs> น้องคำหล้านี่ก็แปลกตัวนี่นี่ อังฝ่ายนั้นแห่งมาโจมตีตัวใดฝ่ายนั้นมาถมตัวใด เอฟซีเพิ่นบัดแห่งหักหลายขึ้นกว่าเก่าบัดนี่ <laughs> โอ้ย นะ อาจจะเป็นบุญของน้องเขาอีหลีพี่น้องเป็นบุญเลยล่ะเป็นบุญที่ว่าน้องเขาเป็นคนพิเศษได้พี่เน้นพิเศษพี่น้องถือว่าเป็นคนพิเศษเลยล่ะนะ อีหลี เออมันสมน้องที่ห้อยบ่ฟื้นหมดแล้วพี่น้องกันแม่น้าลางคนนั่นน่ะเออ แต่น้องก็สามารถดีดโตขึ้นมาอีกบ่ <laughs> ดีดโตขึ้นมาได้อีกเบ้ยเพื่อแข็งแกร่งกว่าเก่าหวนเนี่ยเพื่อแข็งแกร่งกว่าเก่า เออ การที่น้องคำหล้าออกมาตอบโต้แบบนี้นิดๆหน่อยๆแบบนี้มันก็ มันก็ดีแล้วล่ะนะ อย่าปล่อยเขาเจ้าเว้าให้ไรนะ เขาก็ออกมาโตอบโต้นิดๆหน่อยๆก็บ่ถึงกับว่าร้ายแรงกันยังดอกมันก็ธรรมดานะ น้องคำหล้าเขาก็เป็นคนธรรมดาก็มีหัวจิตหัวใจให้กันนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ เจ็บไปบ่ได้พี่น้องในใจนะมันมันก็อยากออกมาเว้านะ อืม <laughs> แต่ว่าอันนึงอยากขอเตือนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี น้องคำหล้าเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเนาะ อันใดที่มันเป็นลบๆเขาก็จะส่งไปน้องเขาเบิ่งไรพี่น้องนะเพราะว่ามันบ่เป็นผลดีกับตัวน้องปานใดนะ เพราะว่าน้องก็ อยู่ในสายรองสายล่ำพี่น้องคนเฮานะแต่จิตใจมันบ่ดีแต่บางเที่ยนะ เออเผลอๆไปสิขึ้นเวทีอยู่บัดส่งแนวบ่ดีไปน้องเบิ่งจังซี่นะสมมุติเนาะพี่น้อง ไผล่ะสิมีกับจิตใจร้องล่ำทำเพลงแม่นบ่พี่น้องใจบ่ดีเนี่ยว้ายมันบ่จากร้องหยังเนี่ยบ่จากล่ำหยังเนี่ยแม่นบ่มันใจให้ <laughs> บอกคือซื้อแล้วมันใจให้ <laughs> อืมเป็นผมมันก็ใจให้กันเด้แม่นบ่ล่ะเออ นั่นล่ะพี่น้องเนาะก็ฮู้อยู่ดอกว่าฮักน้องเขาหวังดีกับน้องเขาแต่ก็ เนี่ยบ่เป็นตาส่งไปน้องเบิ่งก็จะส่งไปต่อพี่น้องเนาะเออ เพราะว่าส่วนหลายก็คิดว่าน้องเขาบ่เข้าไปเบิ่งดอกอืม แต่ถ้ามี เอฟ ซี ส่งไปให้น้องเขาก็เกิดข้อสงสัยก็อยากไปเบิ่งจังซี่นะพี่น้อง เออ ก็ขอนำเด้อพี่น้องเด้อเออที่ฮักน้องเขานั่นล่ะก็รู้จักว่าฮักน้องเนาะ แต่ความหวังดีนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่บางที่มันอาจจะไปบั่นทอนจิตใจเพิ่น เนาะ เออ ก็เสียว่าหลายๆคนก็ที่เป็น เอฟ ซี น้องคำหล้าก็คือว่าต่างกับผมดอกพี่น้องก็ฮักกันปรารถนาดีหวังดีกับน้องเขาทุกคนนั่นล่ะเนาะ <laughs> เออแต่บางสิ่งบางอย่างเขาก็หวังดีจนเกินไปพี่น้องอืม เอา เอาละเนาะพี่น้องเนาะอืมมันบ่มีแนวเสียเว้าหรอกพี่น้องจังไปพ้อกันไหมเด้อ <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากให้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากไปกดติดตามน้ำแน่กดไลค์กดแชร์พี่น้อง หรือว่าสับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องเนาะเออมักแนวใดกับเพาะแนวนั้นเราลงพี่น้องเด้อ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อขอให้เงินไหลกองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับเอาจังให้พ้อกันไหมพี่น้องจังให้พ้อกันไหม